เรื่องพ่อค้าผู้มี ทรัพย์มากนี้ พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ณ พระเชตวัน ทรงปรารภ พ่อค้าผู้มีทรัพย์ นับอนันต์แต่ประสบ กับภัยจากโจรพบปัญหานา นาประการ ระหว่างทางที่ไป ได้หยุดพัก ที่ใกล้บ้าน ที่ปาก แห่งดงนั้น <coughs> ถวายทานเป็นประจำ แก่ภิกษุห้าร้อยที่คอยเดินทางติดตาม พ่อค้ามาเพื่อบำเพ็ญธรรมใน ระหว่างทาง ขอถวายความเคารพ นอบน้อม แด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมทัศน์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ วปทสองจังหวัดเชียงใหม่ มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโน เป็นหัวหน้าสถานี และอาตมภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวันเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ก็เหมือนเดิม บันทึกเสียงล่วงหน้า มาจากวัดโพ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพ บนเกาะไอกานา เมืองทานลินประเทศเอสโตเนีย ผ่านทาง เฟซบุ๊ก live สวัยเทพบุญ อ้าวตอนนี้ก็ขอต้อนรับคุณโยมฝนศรีลา กราบสาธุสาธุเจ้าโอ้มาแล้ว เสียงอ่อนเสียงหวานจาก แม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เอฟ ซี ตัวจริง เอฟ ซี ตัวจริงวันนี้เข้ามาเป็นท่านแรกก็โมทนาเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ก็จะพุ่มปุ้ยอีกแล้ว ไม่มีแสงแดด มืดครึ้มทั้งวันเลย มองออกไปทางหน้าต่างนี่ ตอนนี้ สว่างมานิดหนึ่ง แต่เดี๋ยวฝนก็ตกอีก ตกตกหยุดหยุดอย่างว่า ฝนตกตกหยุดหยุด เพราะที่นี่ไม่มีฤดูฝน ต้องให้โยมฝนศรีลามานะนี่เพราะว่ามันจะได้เข้ากันกับฝน ใน ยุโรปนี่ <laughs> สมชื่อ ฝนตก ตลอดปี โยมฝนมาถ้าจะดีโยมฝนนะ มา มาอยู่กับฝน <laughs> ชื่อฝนต้องมาอยู่กับฝน เออ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเยี่ยมก็ได้ มาทอดกฐิน ออกพรรษาทอดกฐิน แต่ที่นี่ออกพรรษานู้นนะ ปีหน้าเนี่ยเดือนกุมเดือน มีนาคม เออเดือนมีนาคมเดี๋ยว จะกลับไปเดือนพฤศจิกายนนี้ ไปสามสี่เดือน สามสี่เดือนทำวีซ่าอะไรเรียบร้อยก็ มาใหม่ ประมาณเดือนมีนา มีนาเมษา อาจจะนำกฐินมา เออ เพราะพระกำลังออกพรรษา เดือนมีนา ไปเข้าพรรษาเดือนธันวาคมนู่นต้นเดือนธันวา เพราะที่นี่ ลำบากในช่วงนั้น ฝนตกชุก ทั้งฝนจริงทั้งฝนหิมะ วันนี้ก็มา เข้าเรื่อง ในเรื่องของ ธรรมะธัมโม ธรรมทัศน์รายการธรรมทัศน์ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพวันนี้ เรื่อง พ่อค้ามีทรัพย์มาก พ่อค้าร่ำรวยพ่อค้าเป็นมหาเศรษฐี สมัยที่ พระบรมศาสดาประทับอยู่ใน พระเชตวัน ทรงปรารภซึ่งพ่อค้าผู้มีทรัพย์มาก ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า วานิโชวะ พยังมัตตังเป็นต้น นะฮะนี่เป็นคาถาที่มาใน ขุททกนิกายพระไตรปิฎก ขุททกนิกาย เออ เรื่องของพ่อค้านี่ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าการรู้จักประมาณ ใน เรื่องของ ตนเอง ที่พระองค์ตรัสว่าพ่อค้านี่ก็ รู้จักประมาณ ในตนเอง ภิกษุทั้งหลาย ก็รู้จักประมาณ ในหน้าที่การงานของตัวเอง เห็นภัย เหมือนกัน เห็นภัยเหมือนกันก็เลยเออ แยกทางกัน <laughs> ตอนแรกก็ พ่อค้าทั้งหลายก็ นิมนต์พระ ไปด้วยเดินทางไป กราบเรียนพระว่าโอ้ไม่ต้องอดไม่ต้องไม่ต้องกลัวอดอยากนะจะสะดวกสบายด้วยอาหารการกินเหมือนกัน ผมนี่เป็นประธาน เกวียนห้าร้อยเล่ม คนขับเกวียนนี่ก็ห้าร้อยแล้ว แล้วก็ลูกมือลูกน้องในการ เดินทางในการไปค้าขายนี่อีกจำนวนมาก ข้าวปลาอาหารการกิน เตรียมไปพร้อมระหว่างทางอย่างนั้นนะ นิมนต์ ก็มีภิกษุห้าร้อยเหมือนกัน ขณะเดียวกันก็มีโจรอีกห้าร้อยเหมือนกัน ห้าร้อยทั้งนั้นเลย นะโดยประมาณนั่นแหละโดยประมาณอันที่อาจจะเกินห้าร้อยหรือไม่ถึงก็ได้แต่มากนะมากมาย โจรก็ห้าร้อยภิกษุก็ห้าร้อยพ่อค้าก็ห้าร้อย พ่อค้านี่ห้าร้อยกว่านะ อาวุธพร้อม อาหารพร้อม เขาเรียกเสบียงทาง เรื่องเกิดขึ้นที่ เมืองสาวัตถีอยู่แล้ว เมืองสาวัตถี ก็โจรทั้งหลายนี่ก็ ห้าร้อยนี่นะเป็นประมาณนี่นะ แสวงหา ช่องทางในการที่จะปล้นเรือนของเศรษฐีนี่นะ ของของพ่อค้าเนี่ยนะ ใน ในเมือง ในเมืองสาวัตถีเนี่ยแหละ พยายามหาช่องทางในการจะเข้าปล้นแต่มันไม่มีโอกาสไม่มีเวลา ก็พอดี พ่อค้านี่ออกเดินทาง ไปต่างเมือง เอาสินค้าออกไปขาย เออขออภัย อ๋อเพราะเอาสินค้าไปขาย เตรียมเกวียนห้าร้อยเล่ม แต่ไม่รู้จะคันจมูกหรือเปล่าไม่รู้นะพ่อค้านี่นะ ผู้พูดสำคัญผู้พูดนี่คันจมูก ก็ไป กราบเรียนภิกษุสงฆ์ทั้งหลายบอกว่า โอ้พระคุณเจ้าทั้งหลายถ้าอยากจะเดินทาง ไปบำเพ็ญสมณธรรม ในระหว่างทางนี้ก็ขอนิมนต์เหมือนกันนะ รับรองไม่อดไม่อยากเหมือนกันนะอาหารการกินเพียบนะเพียบพร้อม ภิกษุทั้งหลายก็พากันไปสิทีเนี้ย โอ้ได้โอกาสดีแล้วไปกับพ่อค้านี่แหละมันต้องไปบิณฑบาตที่ไหนพ่อค้าทั้งนั้นใส่บาตร ตื่นเช้ามาก็ได้ฉันแล้วนะ ใน ระหว่างเดินทางนี่ก็ เดินจงกรมไป พิจารณาธรรมไปปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ไม่ต้องทำสมถะก็ได้ทำธรรมตอนกลางคืน ตอนกลางวันนี่ก็เดินทาง ไปกับพ่อค้านี่ สมถกรรมฐานทำไม่ได้ตอนกลางวันก็ไปทำทำตอนกลางคืน พักที่ไหน พ่อค้าพักที่ไหนก็พักที่นั่น เพราะว่า พระสมัยก่อนสมัยพุทธกาลนี่ จำพรรษา บนเกวียนก็มีนะ เพราะว่าดูอยู่ระหว่างเดินทางนี่แหละ เดินทางไปกับพ่อค้านี่แหละ ทีนี้มันถึงเวลาเข้าพรรษา ก็ มันยังไม่ถึงที่ไม่ถึงเมืองใหญ่ไม่มีวัดเนี่ย ก็จำพรรษาพรรษาที่บนเกวียนเลยอธิษฐานอธิษฐานจำพรรษา บนเกวียนเลย เพราะว่านั่งเกวียนไปกับพ่อค้า อ้าวพ่อค้า พวกอาตมาจะจำพรรษาบนเกวียนเนอะ ตามปกติก็เดินไป เดินตามเกวียนไป แต่ว่านี่มันถึงฤดูกาลเข้าพรรษาแล้วต้องขอนั่งตลอดเอาไงนะ ไม่เดินแล้วนี่ไม่เดินนะนั่ง อืม นั่งเกวียนไป นั่งเกวียนไปตลอดนะ จำพรรษาบนเกวียน จะว่ายังไงเนี่ยเกวียน อิมังอะไรในเกวียน เดี๋ยวดู ดูศัพท์ก่อน เออ สกัตตะ อืมเกวียนนี่นะ อิมังสกัตตังเนี่ยวะเนี่ย อืม อิมัตสมิงอาวาเสอิมังเตมาสัง วัดสังอุเปมิเออ อันนี้ อิมัตสมิงเนี่ย ในอาวาสนี้คราวนี้ในเกวียนนี้ใช่ อิมัตสมิง สกเตนี่เนี่ย อิมัสมิงสกเตอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมินี่ <laughs> มีไหนโยมภักดี โยมภักดีอวดสุขมา อันนี้หน่อยไง ว่าบาลีหน่อยไง จำพรรษา หรือจะให้ไปจำที่ไอ้ภูมะเขืออีกแล้วมั้ง <laughs> เอานี่แหละ สกเต อิมัสมิงสกเตนี่แหละ อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ ข้าพเจ้าขอเข้าจำพรรษาบนเกวียน นี้ บนเกวียนนี้อิมัสมิงสกเต บนเกวียนนี้ อันนี้ก็ พอไปถึงระหว่างทาง ก็ไปพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ปากดง คือมันจะเข้าดงมันจะผ่าน จะเททางมันจะผ่านดงไป ดงนี่ปรากฏว่ามันเป็น ดงแห่งโจรนะ โจรก็ดักซุ่มอยู่ในดง อืม โจรดักซุ่มอยู่ในดง เอ๊ ยังไม่มาสักทีนี่ เป็นว่ายังไม่เข้าดง พอถึงปากดงก็ พักที่หมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่ง พวกโจรรู้แล้วว่า พ่อค้าจะมานี่ก็เอ๊ะทำไมไม่มานี่ พากันเตรียมแล้วจะปล้นแล้วในดง ก็เลย ส่งคนไปคนหนึ่ง ส่งบุรุษไปคนหนึ่ง ในอยู่ในกลุ่มโจรนั่นแหละ พอดีบุรุษเนี่ยก็มีสหาย มีสหายอยู่คนหนึ่งที่ปากดงอ่ะ ในหมู่บ้าน คิดว่า เอ๊ะไม่มานี่แสดงว่าก็จะพักอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ก็เลยให้บุรุษเนี่ยไปหาเพื่อนไปหาสหายของตัวเอง ขี่ม้าไป ไปคนเดียว พอไปถึงก็ ไปถามเพื่อนไปถามสหายว่าสหายสหาย ได้ข่าวว่า พ่อค้าเนี่ย จำนวนมากเนี่ย พักอยู่ที่ หมู่บ้านนี้ใช่ไหม บอกใช่เหมือนกัน ตอนนี้ก็พักอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละเออ พ่อค้าพักอยู่ในบ้านนี้แหละ ในหมู่บ้านนะไม่ใช่ในบ้านของสหายนะนู่นๆอยู่ในบ้าน แล้วแล้ว แล้ว พ่อค้านี่เขาจะเดินทางเมื่อไหร่เนี่ย เอ๊ะไม่ทราบเหมือนกันว่างั้นนะ ไม่ทราบว่าจะเดินทางเมื่อไหร่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปถาม จะไปถามดูก่อน ไม่จะไปถามให้เหมือนกันนะ ก็ไปถามพ่อค้าทั้งหลาย อ่า ก็ทราบว่า อีกสามวันเหมือนกันนะ อีกสามวัน จะออกเดินทางตอนนี้พักผ่อนก่อน สหายนี่ก็กลับมาบอกให้กับ บุรุษที่เป็นสายลับของโจรเนี่ยนะ ก็บอกอ๋อเดี๋ยวอีกสองสามวันนี่แหละเขาจะออกไปละจะออกเดินทาง ว่าแต่ว่าท่าน สหายมาถามนี่ถามเพื่ออะไรเนี่ยวะนะ อ๋อก็ พวกผมนี่เป็นโจร อยู่ในป่านี่นะในดงนี่นะ เดี๋ยวจะปล้น พ่อค้านี่ เอาเงินเอาทองเอาทรัพย์สมบัติ สินค้าทั้งหลายเนี่ย มีผ้าเป็นต้นเนี่ยว่าไงนะ เอาอย่างนั้นเหรอว่าไงนะเออเออเออ ดีละดีละว่าไงนะ ก็ได้ส่งให้ ก็บอกให้ โจรเนี่ยสหายที่เป็นโจรเนี่ยเอางั้นไปเถอะว่าไงนะอืม อีกสองสามวันนี่แหละ บุรุษนี่ก็กลับไปบอกพวกโจรทั้งหลาย อ๋อหยุดก่อนหยุดก่อนยังไม่ต้องกลับไปพักผ่อนก่อน ที่บ้านของเรา เดี๋ยวอีกสามวันก็มารวมกันอีกพ่อค้าก็จะออกเดินทางเข้าสู่ดงละเออนะ ส่วน สหายของเขาที่อยู่ในหมู่บ้าน พอ โจรกลับไปแล้วเนี่ย สายลับของโจรกลับไปแล้วนี่ก็มาคิดว่าเออ เรา จะ ปล่อยเลยตามเลยให้ พวกโจรนี่ปล้นเศรษฐี พ่อค้าทั้งหลาย หรือว่าเราจะ ไม่ให้ปล้นเหมือนกันไม่ให้ปล้น ก็พอดีตอนที่ไป ถาม โจรนะเออไปถามเศรษฐีทั้งหลาย ก็เห็นพระสิ โอ้พระห้าร้อยรูปมากับพ่อค้า จำนวนมากห้าร้อยรูปกำลังบำเพ็ญสมณธรรมกันอยู่ในป่า ตาม เกวียนนั่งอยู่บนเกวียนบ้างข้างล่างเกวียนบ้างเลยนะ เออ เออเรา สงสารพระว่ะ ถ้าพ่อค้าโดนปล้นพระก็ต้องแตกกระจุยกระจายอะ พระก็อยู่ไม่เป็นสุขไม่ไม่เป็นธรรมบางทีจะโดนฆ่าตายก็ไม่รู้ว่าไงนะ เออ ก็เลยไปบอกพวกพ่อค้าว่า เออท่านทั้งหลาย ต้องระวังเนอะว่าไงเวลาเดินทางเนี่ย ในในดงนี่มีโจรว่าไง พ่อค้าก็ถามท่านพูดได้ยังไงเออมี สหายของผมเนี่ยเป็นโจร มันมาถามเมื่อวาน ว่า พ่อค้าจะออกไปเมื่อไหร่เงิน ผมก็เลยบอกเขาว่าอีกสามวันตามที่พ่อค้าบอก โอ้ดีละดีละขอบคุณมากว่างั้นนะขอบคุณมากท่านสหายท่าน อืม สหายที่อยู่ในบ้านว่า พวกผมจะรู้วิธีว่าจะทำยังไงว่างั้นนะ เออ พ่อค้านี้ก็เลย กลับมา ก็เลยหันมาคุยกับ พรรคพวก แล้วก็ถามภิกษุทั้งหลาย ว่าท่านภิกษุทั้งหลาย พวกผมจะต้องกลับ ไปสู่เรือน เพราะว่าไปข้างหน้าเนี่ยในดงมีโจร โจรคอยดักปล้นอยู่ว่างั้นนะ ท่านทั้งหลายจะกลับ หรือว่าจะอยู่ว่างั้นนะ จะหลายจะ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 กลับไปกับพวกผมหรือว่าจะเดินทางต่อไป มีโจรอยู่นะแต่มันคงไม่ปล้นพระหรอกนะไม่มีอะไรมีแต่บาตร ใบเดียวอืม <laughs> มีแต่บาตร <laughs> มันคงไม่ปล้นหรอกไปเถอะเหมือนกันนะไม่เป็นไรหรอกไปเถอะเหมือนกันนะ พระทั้งหลายก็มาคิดกันว่าเอ๊ะเวลาเราไปแล้วมัน มีแต่โจรนะแล้วแล้วมันใครจะมาใส่บาตรนะ <laughs> โจรนี่จะใส่บาตรหรือเปล่า <laughs> เอ๊ะไม่เข้าท่าแล้วเว้ยเอากลับดีกว่าเหมือนกันอ้าวได้บอกงั้นอาตมาก็จะกลับมานะ สาวเสียงกันในที่เนี้ย เออ เอาถ้าเราตกลงยังไงใครจะไปหรือว่าใครจะกลับกับพ่อค้าเหมือนกัน กลับกลับกลับว่างั้นนะ <laughs> กลับหมดไม่มีใครไปสักคน <laughs> เออ ตกลงกลับดีกว่าเออนะ อ้าว เอาอย่างนั้นก็เตรียมตัวกลับเหมือนกันวันพรุ่งนี้เด้อว่างั้นนะ <laughs> พรุ่งนี้เราเดินทางกลับกัน ก็จะไปยังไงตัวเองก็อาศัยเกวียนมาอาศัย เดินก็ไม่ได้เดิน บางทีก็เดินบางทีก็ นั่งเกวียน อืม และอาหารการกินเนี่ยจะไปหาที่ไหนอ่ะเออจำเป็นต้องกลับกับพ่อค้าสิเอากลับมันนะ <laughs> เลยพวก โจรก็ คอยอยู่ สองสามวันวันที่สามเอ้า พวกพ่อค้าก็ไม่มานี่ ยังไงเนี่ยเออนะ ก็เลยให้บุรุษมาถามอีก บุรุษคนนั้นน่ะสายลับของโจรเนี่ยนะ มาถาม เอาก็ สหายนี่ก็บอกอีกบอกว่า โอ้ ไม่ไปแล้ว ได้ข่าวว่าพ่อค้าทั้งหลาย จะกลับ ไปสู่เรือนของตนเอง เอออย่างนั้นเหรอ บุรุษนี่ก็กลับไปบอกสหายของโจรทั้งหลายบอก เออไม่ได้เรื่องแล้วเว้ยว่างั้นนะ พ่อค้าจะกลับเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องไป ดัก ทางที่ พ่อค้าทั้งหลายมาเนี่ย ก็มันก็เป็นป่าเหมือนกันแต่ถึงไม่ไม่ถึงกับเป็นป่าทึบไม่เป็นดง ไม่เป็นดงไม่เป็นป่าทึบ อืม ก็พากันเดินอ้อมเลยทีเนี้ย พากันเดินอ้อม เดินอ้อมเขาไป อ้อมไปหลัง หลังภูเขา เดินไปแล้วก็เป็นเป็นดักอยู่ ข้างหลัง ที่หมู่บ้านนอกหมู่บ้านโน่นอีก นี่ อีกป่าหนึ่งที่ที่เป็นทางมาน่ะ นะเป็นทางมา อันนี้ก็ สหายบุรุษคนนี้ บุรุษคนนี้ก็ ไปบอก สหายของตัวเองอีก บอกว่า เออไม่เป็นไร พวกโจรเนี่ยเขาจะอ้อมไปดักทางนู้นเหมือนกัน ตอนนี้เขารีบไปกันแล้วงั้นนะ <laughs> ยังไม่รู้อีกสหายของตัวเองเนี่ยไปบอกพ่อค้า ก็เลยเอาแล้วก็ไป ตัวเองก็ไปเหมือนกัน แต่สหบุรุษคนนี้ มันก็ไม่ไม่ ไม่ไม่เดินอ้อมไม่เดินอ้อมไปตามหลังเขานะ เพราะว่ามันไกล บุรุษคนนี้ก็เดินไปธรรมดา ขี่ม้าไปธรรมดา พวกพ่อค้าก็ไม่รู้จักหรอกว่าเป็น ก็นึกว่าเป็นคนธรรมดาไม่ใช่โจร เดินวันนี้ก็ไป พอลับหลังไปพอ สหายไปนะบุรุษ สายลับไป พ่อค้านี่ก็ไปบอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสหายนี่ก็ไปบอกพ่อค้าอีกบอกว่าโอ้อย่าไปอย่าไป วันนี้โจร นู่น เดินอ้อมหลังเขากลับไป ดักปล้นอยู่ทางด้านหลังอีกแล้วว่าไงนะ นู่น ถามท่านหลัง พ่อค้าทั้งหลายก็ถามภิกษุทั้งหลายนี่ ภิกษุทั้งหลายเรากลับบ้านไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ โจรกลับไปดักรอปล้นเราอยู่แล้วอีกนู้น พวกกับผมนี่ตัดสินใจอยู่ที่นี่ว่างั้นนะ ตัดสินใจอยู่ที่นี่ขายของในหมู่บ้านนี่ก็พอแล้วว่างั้นนะ หมู่บ้านมันก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เหมือนกัน แค่คนซื้อของในหมู่บ้านนี่ก็เหลือกินเหมือนกันนะ มันขายอยู่นี่แหละเหมือนกันนะไม่ไม่ไปไหนเพราะท่านทั้งหลายจะทำยังไง จะไปหรือจะอยู่ ก็แล้วแต่ ภิกษุทั้งหลายก็ว่าโอ้เมื่องั้นอาตมาจะกลับ เพราะว่าอยู่นี้ไปมันก็ไม่แน่นอนอนาคตว่างั้นนะ เออกลับดีกว่าว่างั้นนะ ตัดสินใจแยกทางกันกลับเพราะว่าโจรไม่ปล้นอยู่แล้ว อืม โจรไม่ปล้นอยู่แล้วเอากลับดีกว่านะ ก็พากันเดินทางกลับไป ภิกษุทั้งหลายนี่นะ เดินทางกลับไป อืม พอดี เวลาหมดวันนี้ โอ้ว่าจะให้จบ ในวันเดียวไม่จบไม่เป็นไรอีกวันหนึ่ง วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอนำรายการธรรมะทัดไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังพระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะในพระไตรปิฎกสาม ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม ที่ได้บำเพ็ญไว้ทุกประการ ขอเจริญพร